ทำอึ้ง ลูกสาวเผยชัด แม่มีสิ่งนี้ในห้อง เปิดคำพูดของน้องปีใหม่ หลุดปากบอกแบบนี้ หลังแอฟมีทั้งแฟนทั้งได้ทอง เป็นอีกปีที่ปังมากๆ สำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ความรัก รวมไปถึงล่าสุดที่มีโชคในเรื่องของการจับสลาก งานปีใหม่ที่บ้านของมาดามแป้ง จนได้ทองคำ สามสิบ บาท งานนี้ทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าแม่ไปมูที่ไหนมา จะขอตามรอยสักหน่อย ล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง มีบางช่วงบางตอน โดยแม่แอฟเผยว่าตนนั้นไม่ได้ขออะไรมากมาย แค่ขอพระพิฆเนศ ขอเรื่องงาน ขอพระพิฆเนศที่โพลิพัท ก็ขอให้ได้งาน ให้ได้สิ่งดีๆ ขอให้อยู่กับโพลิพัทตลอดไป ด้านน้องปีใหม่บอกต่อว่า หมามีอะมีสีชมพูอะค่ะ ที่เป็นอันเล็กๆของญี่ปุ่น เรื่องรักจะมีหลายๆอย่างค่ะ เป็นสีชมพูเล็กๆที่อยู่ในห้องนอน ช่วยแม่ยังไงขอไม่บอก เป็นสีชมพูค่ะ แล้วจะมีม้าตรงกลางของญี่ปุ่นเอาไว้ในห้องนอนค่ะ